งูเปื้อนคูถ ภิกขุทั้งหลายนักบวชชนิดไรที่ทุกๆคนควรขยักขยง ไม่ควรสมาคมไม่ควรคบไม่ควรเข้าใกล้ ภิกขุทั้งหลาย นักบวชบางคนในกรณีนี้เป็นคนทุศีล มีความเป็นอยู่เลวทรามไม่สะอาด มีความประพฤติชนิดที่ตนเองนึกแล้วก็กินแหนงตัวเอง มีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเร้น ไม่ใช่สมณะก็ปฏิญญาว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ก็ปฏิญญาว่าประพฤติพรหมจรรย์ เป็นคนเน่าในเปียกแฉะ มีสัญชาติหมักหมมเหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอย ภิกขุทั้งหลายนักบวชชนิดนี้แลที่ทุกๆคนควรขยักขยงไม่ควรสมาคมไม่ควรคบ ไม่ควรเข้าใกล้ ข้อนั้นเพราะอะไร ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุว่า ถึงแม้ผู้ที่เข้าใกล้ชิดจะไม่ถือเอานักบวชชนิดนี้เป็นตัวอย่างก็ตาม แต่ว่าเสียงร่ำลืออันเสื่อมเสียจะระบือไปว่า คนคนนี้มีมิตรเลวมีเพื่อนทรามมีเกลอลามกดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนงูที่ตกลงไปจมอยู่ในหลุมคูถ กัดไม่ได้ก็จริงแล แต่มันอาจทำคนที่เข้าไปช่วยยกมันขึ้นจากหลุมคูถให้เปื้อนด้วยคูถได้นี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายแม้ผู้เข้าใกล้ชิดจะไม่ถือเอานักบวชชนิดนี้เป็นตัวอย่างก็จริงแล แต่ว่าเสียงร่ำลืออันเสื่อมเสียจะระบือไปว่า คนคนนี้มีมิตรเลวมีเพื่อนทรามมีเกลอลามกดังนี้ฉันนั้นเหมือนกัน เพราะเหตุนั้นนักบวชชนิดนี้จึงเป็นคนที่ทุกๆคนควรขยักขยงไม่ควรสมาคม ไม่ควรคบ ไม่ควรเข้าใกล้